สวัสดีจ้าทุกคน อุ้ย หน้าหนาวมันยุ่งยากนิดหน่อย <laughs> เพราะว่า ต้องคลุมหน้าคลุมตา ไม่งั้นมันหนาว เสื้อนอกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ เป็นซิปเนาะ เป็นซิปทีนี้มันก็เย็น <laughs> ออกมาข้างนอกซิปมันก็เย็น ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปข้างนอกจ้ะ จะผ่าน ตลาด หน้าหนาว นี้ร้านอาหารด้านหลังเนี่ยเป็นร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารแล้วค่ะเป็นบาร์นะเป็นบาร์มันไม่มีอาหาร <laughs> แม่เพ็ญพูดผิดคือร้านตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะร้านอาหารที่แม่เพ็ญกับลุงมาทานเรื่อยๆโอ้เดี๋ยวแม่จะถ่ายหันหน้าไปทางโน้นนะคะทุกคน มันสวยมันน่าดูมากกว่า <laughs> นู่นจ้านู่นจ้าไฟนะคะไฟสวยๆที่ตลาดที่บ้านแม่เพ็ญเองค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วเนาะ หนาวก็หนาว ลานสเก็ตก็พร้อมแล้วค่ะทุกคนลานสเก็ตของเด็กๆนะคะ ถ้าแม่เพ็ญมาตรงนี้นะคะ ก็จะมา ถ่ายเรื่อยๆเดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ก่อนนะคะหันกล้องมาทางนี้ให้เพื่อนๆได้ชมว่าตรงนี้เขาก็จัด สวยเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงคริสต์มาสนะทุกคน อันนี้แบ่งปันก่อนคริสต์มาส ตึกนี้แถบเนี้ยดังมากเลยเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะตั้งแต่แม่เพ็ญมาจนถึง วันนี้นะคะเมื่อก่อนนี้มันไม่มีอย่างนี้นะ แถบนี้มันจะเป็น บาร์แล้วก็ร้านอาหารทั้งนั้นเลยตอนที่แม่เพ็ญมาใหม่ๆนะตรงเนี้ยมันจะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ เป็นร้านเสื้อผ้าแล้วก็เป็นร้าน ทำขนมปัง ตรงนี้ค่ะเป็นร้านทำขนมปังแล้วก็เป็นเสื้อผ้าแล้วก็เป็น คือไม่ใช่แบบนี้เนาะเดี๋ยวนี้มัน มีบาร์มีร้านอาหาร นะขายเหล้าขายยากันเยอะเลยนะแถวเนี้ย เนี่ยแต่ว่ามันก็ดูสวยกว่าเมื่อก่อนนะ มันเปลี่ยนแปลงนะ แม่เพ็ญก็มาอยู่หลายปีแล้วเนาะมาอยู่จนเป็นศตวรรษหลายศตวรรษละมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรจนมีอะไร แล้วก็ตึก นะคะบางที่เนี่ยมัน เป็นตึกเก่าๆเดี๋ยวนี้มีตึกสวยๆสวยไหมคะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะ ตลาดที่บ้านแม่เพ็ญนะคะตอนนี้ก็เริ่มคริสต์มาสแล้วค่ะทุกคนเริ่มคริสต์มาสแล้วแม่เพ็ญมาซื้อของจะมื้อสองเมื่อมาซื้อของไปทำบุญ เนี่ยตรงนี้เขาจะเริ่มจัดแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะปกติเนี่ยเขาจะจัดเยอะกว่านี้มี สูงๆด้วยต้นคริสต์มาสสูงๆแต่วันนี้ ปีนี้เขาจะจัดแบบนี้เท่านี้หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ <laughs> หันกล้องมาทางนี้ให้ดู ลานสเก็ตค่ะอันนี้ลานสเก็ตนะคะเขาก็เพิ่งจะทำเสร็จ เนี่ยค่ะลานสเก็ต อย่างเช่นวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เขาก็จะมีเด็กๆมีครอบครัวมาเล่น นะคะเขาเรียกว่าสปอร์ตหน้าหนาวของครอบครัวนะคะในเมืองนี้เขาจะมีทุกอย่าง หน้าร้อนก็จะมีอีกแบบหนึ่งหน้าหนาวก็จะมีอีกแบบหนึ่งอันนี้แม่เพ็ญก็ถ่ายเป็นปันนะคะกำลังไปซื้อของก็เลยเดินผ่านมาอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ไม่เป็นถ่ายปีนี้ เนี่ยค่ะป้ายนี้เมื่อก่อนนี้มันอยู่ฝั่งโน้นนะอันนี้ก็เอามาฝั่งนี้ก็แสดงว่าไม่มีต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆคือหมายถึงต้นไฟที่ประดับที่ใหญ่ๆที่สุดตรงนี้คือก็ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยค่ะ ขนมหวานค่ะขนมหวาน <laughs> ประดับด้วยไฟของขวัญก็ประดับด้วยไฟดูสวยงามมากเลย ต้นคริสต์มาส ประดับด้วยไฟนะคะ ต้นคริสต์มาสเขาก็มันจะเป็นกล่องกล่องประดับด้วยไฟ สวยงามมากเลยค่ะทุกคนสวยงามมากเลย เนี่ย แบ่งปันแบ่งปันนะ แล้วก็ปีที่แล้วแม่เพ็ญก็ได้มาถ่าย ครอบครัวแต่ว่าถ่ายใกล้ไม่ได้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะเนาะ แล้วก็ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเอาเพลงมาเปิดดังๆแล้วตรงนี้ก็จะมีครอบครัวนะคะมานั่งอันนี้เขาเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆเขาเอาพลาสติกมาคลุม เพราะว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ลานสเก็ตมันยังไม่แห้งพอยังไม่แข็งพอนะคะ มันก็อาจจะเสียไม่ใช่ว่าอาจจะเสียนะเสียเลย มันจะเป็นรอยเป็นบาดเป็นแผลนะ <laughs> มันไม่เรียบ เนี่ยเขาก็เลยเอาอันนี้มากั้นนะคะทุกคนเนี่ย เป็นเมืองเล็กๆนะคะแต่ว่ามีทุกอย่าง ตลาดที่แม่เพ็ญอยู่เนี่ยสบายสบายมากเลย ไม่อยากจะย้ายออกไปไหน คือถ้าย้ายออกจากเมืองก็จะ ต้องเข้าเมือง <laughs> สวยงามสวยงามอันนี้เป็นตลาดเล็กๆแต่ว่าสวยงาม มีทุกอย่างแล้วก็วันศุกร์นะคะวันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็วันเสาร์นะคะ เย็นวันศุกร์กับเย็นวันเสาร์คนจะคึกคักมากๆเลย คนเขาออกมาเที่ยวกันนะคะ แต่วันอาทิตย์ก็จะเงียบเพราะว่าวันเสาร์เขาเที่ยวกันแล้ววันอาทิตย์เขาก็จะเป็นวันนอนพักผ่อนเพราะว่า วันอาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วันอาทิตย์นอนพักผ่อน เต็มที่หลังจากไปเที่ยวแล้วก็วันจันทร์ พักผ่อน เตรียมตัวทำงานค่ะ สวยงามมากเลยนะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเนี่ยตลาดเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะตอนที่แม่เพ็ญมาใหม่ๆ เนี่ยเปลี่ยนนะคนอื่นไม่เห็นแต่ว่าแม่เพ็ญเห็นเพราะว่าแม่เพ็ญอยู่ที่นี่ตลอดเลย สวยงาม สวยงามสวยงามถ่ายย้อนหลังก็สวยงามเหมือนกัน สวยงามมากๆวันธรรมดาคนก็จะไม่เยอะนะคะ เมืองนอร์เวย์นี่เป็นเมืองที่เงียบ พลเมืองน้อย แต่นะคะอพยพเยอะหรือว่าคนต่างชาติเยอะมากๆนี่ค่ะแม่เพ็ญก็จะเดินไปทางนี้ <coughs> ไปซื้อของที่ร้านเอเชีย ไม่ต้องนั่งรถหรอกค่ะ เดินออกมาผ่าตลาดเข้ามาก็ถึงร้านเอเชียเลย ทางนี้ก็เดินได้นะคะ ไม่ใช่ทางรถนะคะ ทางเดินห้ามให้รถผ่าน เป็นเฉพาะ ทางให้คนเดินเท่านั้น ตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงโอ้โหตั้งแต่แม่เพ็ญมานี่เปลี่ยนแปลงมากๆคือจำไม่ได้เลยนะ เนี่ยช่วงนี้ไฟก็จะเยอะหน่อย เวลามันมืดนะคะเวลามันมืดหิมะยังไม่มา แล้วเขาเอาไฟมาประดับต้อนรับคริสต์มาสก็จะดูสวย ดูสวยงามมาก เป็นสะพานใหม่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นร้านสะดวกซื้อมีทุกอย่างเลย และทางนี้แม่เพ็ญก็จะ เดินไปซื้อของ แต่ข้างในคิดว่าคงไม่ถ่ายหรอกค่ะเพราะว่ามันเหมือนกันเนาะ ก็ ถ่ายให้ดูชีวิตประจำวันของวันนี้ของแม่เพ็ญนะคะแบ่งปันนะคะทุกคนแบ่งปัน อันนี้ก็เป็นรถสายที่แม่เพ็ญเคยขึ้นนะคะ โอเคค่ะถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นร้านเวียดนามนะคะเป็นร้านเวียดนาม แต่ว่ามีอาหารไทย มีอาหารเวียดนามมีอาหารจีนมีทุกอย่างค่ะของแห้งไป เข้าไปข้างในกันค่ะ ปิดแล้วปิดแล้วจ้ะ